ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ พยานชี้เป้า 2 ไอ้โม่งมีพิรุธ เย็บหมวกปิดตา วันคือคนอุ้มชมพู่ ตำรวจแอบถ่ายรถส่งภาพให้ชี้ตัว กรณีทีมข่าวได้พูดคุยกับนางกะทินามสมมุติ ชาวบ้านอีกคนที่เห็นชายปริศนาสวมหมวกไหมพรม สีม่วง โดยนางกะทิ เล่าว่าวันที่ 11 พฤษภาคม 63 ช่วงเวลาประมาณ 7 นาฬิกากว่าๆ ตนเห็นชายปริศนารูปร่างสันทัด ขี่รถจักรยานยนต์ไปทางโรงเรียนบ้านกกอก ดูท่าที ลุกลี้ลุกลน มองซ้ายมองขวาตลอดเวลา จนผิดสังเกต ซึ่งการแต่งกายสวมหมวกไหมพรมสีม่วง สภาพใหม่ สวมเสื้อแขนยาว โทนสีขาว สวมกางเกงยีน ขายาวโทนสีฟ้า รองเท้าสีดำ คล้ายกับรองเท้า ขึ้นเขา ส่วนรถที่ใช้คล้ายๆกับรถยี่ห้อ Honda Sonic สีน้ำเงินขาว ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน จากนั้นเวลาประมาณ 8 โมงกว่าๆรถคันเดิมกลับมาอีกรอบ คราวนี้ มีชายอีกคนรูปร่างเล็กกว่าซ้อนท้ายมา การแต่งกายคล้ายกัน คือเสื้อแขนยาวโทนสีขาว กางเกงยีนขายาวโทนสีฟ้า สวมรองเท้าผ้าใบสีขาว สวมหมวกไหมพรม สีม่วง สภาพใหม่เหมือนกัน แล้วเลี้ยวเข้าไปในซอย 3 โดยซอยดังกล่าวสามารถทะลุสวนยางพาราของนายแต่ และไปถึงบ้านน้องชมพู่ได้ หลังจากนั้นประมาณ 10 นาที รถคันดังกล่าวขับออกมาจากซอย แต่คราวนี้นั่งรถมา 3 คน มีการเปลี่ยนคนขับ โดยชายที่รูปร่างเล็กกว่าขับ มีเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆ นั่งตรงกลาง มือเด็กทั้งสองข้างกำเสื้ออยู่ที่ตำแหน่งเอวของคนขับ เด็กสวมเสื้อกล้ามสีขาว ส่วนกางเกงจำสีที่แน่ชัดไม่ได้ คล้ายสีน้ำเงินหรือสีเขียว มีลายการ์ตูน สวมรองเท้าแตะสีฟ้า ซึ่งตนไม่เห็นหน้าเด็ก เพราะเด็กหันหน้าไปอีกฝั่ง แต่เด็กนั่งนิ่ง ไม่ได้มีอาการดิ้นหรือแต่อย่างใด ส่วนผู้ชายที่รูปร่างใหญ่กว่า นั่งปิดท้าย ท่าทีลุกลี้ลุกลน มองซ้ายมองขวาตลอด แล้วรถคันดังกล่าวก็ขับออกจากซอยผ่านไปทางกลางหมู่บ้าน นางกะทินะครับยังกล่าวต่ออีกว่า ตนไม่เคยเห็นรถคันดังกล่าว และไม่คุ้นกับชายสองคนนั้นเลย คาดว่าเป็นคนที่อื่น ซึ่งตอนแรกตนไม่ได้คิดว่าจะเกิดเรื่อง จึงไม่ได้สนใจอะไร จนกระทั่งเวลาประมาณ 11 โมง ทราบว่าน้องชมพู่นั้นหายตัวไป ตนจึงฉุกคิดถึงชายสองคนที่ตนเห็นส่วนจะเกี่ยวข้องหรือไม่ตนก็ไม่ทราบแต่ท่าทีดูน่าสงสัยและมั่นใจว่าน่าจะเป็นรถคันเดียวกันกับที่นางอยู่เห็นซึ่งตนก็ได้ให้ข้อมูลกับตำรวจไปแล้วเช่นกันยืนยันว่าสิ่งที่พูดเป็นความจริงตำรวจก็รู้ข้อมูลนานแล้วแต่ตนไม่กล้าบอกใครเพราะกลัวเรื่องความปลอดภัยทีมข่าวนะครับได้สำรวจร้านค้าและร้านขายอุปกรณ์การเกษตรเริ่มจากร้านค้าที่อยู่ใกล้หมู่บ้านกกอกคือบ้านกวนบุญพบว่ามีร้านที่ขายหมวกโม่งไหมพรม2ร้านสำหรับหมวกโทนสีม่วงจากร้านค้ามี3แบบดังภาพข้างต้นเมื่อนำมาเปรียบเทียบว่าจะมีความใกล้เคียงกับชายที่เป็นผู้ต้องสงสัยตามคำกล่าวอ้างของนางกะทิหรือไม่นางกะทิยืนยันว่าแบบที่2มีความใกล้เคียงมากที่สุดเพราะโทนสีเดียวกันแต่จะมีความต่างกันที่ลายตัดเท่านั้นสำหรับลักษณะหมวกไหมพรมของน้าแต่ด้านในไหมพรมสีม่วงด้านนอกไหมพรมสีเทาเข้มส่วนที่เห็นว่าเป็นสีม่วงนั้นเพราะพับด้านในออกมาไว้ด้านนอกแต่ปัจจุบันน้าแต่ยืนยันว่ามันเก่าแล้วและยืดมากจึงทิ้งไปแล้วนางกะทินะครับกล่าวว่าหลังจากทราบว่าน้องชมพู่นั้นหายตัวไปก็ทำให้ตนนั้นคิดถึงภาพจักรยานยนต์คันนั้นและยิ่งตอนที่ทราบว่าพบศพน้องชมพู่ตนตกใจมากแล้วภาพชายปริศนากับหมวกที่ปิดบังใบหน้าก็ลอยขึ้นมาในให้เห็นอีกตนครุ่นคิดถึงแต่รถคันนั้นอยู่ไม่ต่ำกว่า10วันก็ปรึกษาลูกสาวและปรึกษาญาติๆทุกคนก็เตือนว่าอย่าให้สัมภาษณ์สื่อเพราะกลัวจะได้รับอันตรายบอกแค่ตำรวจก็พอ
ล่าสุด ชัดเจน แฉอักษรย่อคนร้ายตัวจริง สอเสือ ต่อเต่า อุ้มน้องชมพู่ ความคืบหน้าเมื่อวันที่ 18 สิงหาคม จากกรณีการเสียชีวิตของน้องชมพู่ ล่าสุดนางกะทิ นามสมมุติ ชาวบ้านอีกคนที่เห็นชายปริศนาสวมหมวกไหมพรมสีม่วง นางกะทิเล่าว่า วันที่ 11 พฤษภาคมนั้นช่วงเวลาประมาณ 7 โมงกว่าๆ ตนเห็นชายปริศนารูปร่างสันทัด ขี่รถจักรยานยนต์ไปทางโรงเรียนกกอก ท่าทีดูลุกลี้ลุกลน มองซ้ายมองขวาตลอดเวลาจนผิดสังเกต ซึ่งการแต่งกายสวมหมวกไหมพรมสีม่วง สภาพใหม่ สวมเสื้อแขนยาวโทนสีขาว สวมกางเกงยีนขายาวโทนสีฟ้า รองเท้าสีดำ คล้ายกับรองเท้าขึ้นเขา ส่วนรถที่ใช้คล้ายๆกับยี่ห้อฮอนด้าโซนิก สีน้ำเงินขาว ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน จากนั้นเวลาประมาณ 8 โมงกว่ารถคันเดิมกลับมาอีกรอบ คราวนี้มีชายอีกคนรูปร่างเล็กกว่าซ้อนท้ายมาด้วย การแต่งกายคล้ายกันคือเสื้อแขนยาวโทนสีขาว กางเกงยีนขายาวโทนสีฟ้า สวมรองเท้าผ้าใบสีขาว หมวกไหมพรมสีม่วง สภาพใหม่เหมือนกัน แล้วเลี้ยวเข้าไปในซอย 3 โดยซอยดังกล่าว สามารถทะลุสวนยางพาราของนายแต่และไปถึงบ้านน้องชมพู่ได้ นอกจากนี้ทางเพจ Facebook ของคุณออยศิลป์ของเผือกได้โพสต์ภาพน้าแต่และตั้งข้อสังเกตว่า เผือกก็สีม่วงๆลองเสิร์ชหาดู ม่วงเหมือนหมวกน้าแต่นี่แหละ น้าแต่ก็มีหมวกม่วงเหมือนไอ้โม่งที่ยายอยู่และยายกะทิเห็น เอาเด็กไปเลย ต่อมาทางเพจ Facebook บิ๊กเกรียนได้ออกมาเปิดเผยว่าในเร็วๆนี้อาจจะมีหมายจับออกมาคาดว่าเป็นอักษรย่อสอเสือและตอเต่า จึงทำให้หลายคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นและวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างกว้างขวางว่าหมายถึงใครกันแน่ จึงทำให้กลายเป็นอีกประเด็นหนึ่งที่กำลังได้รับความสนใจบนโลกออนไลน์ ด้านนายชาญตาน้องชมพู่ให้ข้อมูลว่าหากโซเชียลจะตั้งข้อสงสัย ตนก็ไม่อยากตอบโต้แต่การที่โซเชียลจะตั้งประเด็นอะไรก็ขอให้คำนึงด้วยว่าครอบครัวตนเป็นผู้สูญเสีย ด้านนายชัยพลลุงของชมพู่กล่าวว่าตนเชื่อว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจน่าจะมีข้อมูล สิ่งที่ตำรวจทำงานมากว่า 3 เดือนน่าจะมีพยานหลักฐานต่างๆ ซึ่งตัวย่อที่ว่ามาตนเองไม่รู้ว่าเป็นใครหรือมีใครบ้าง เพราะไม่รู้ว่าใครเป็นคนร้ายในคดีนี้ ตนเองไม่ได้กังวลอะไรกับตัวย่อ เชื่อทุกอย่างเป็นตามกระบวนการยุติธรรม ด้านนางสมพรป้าของชมพู่ กล่าวว่ามันตรงกับตนหมดเลย ทั้งสมพรและแตน ตนขอให้มันออกไปไกลๆตัว ตนไม่ได้กังวลอะไร คิดว่ามันอยู่กับเจ้าหน้าที่ ตนเสี่ยงดวงกับเจ้าหน้าที่มาเยอะแล้ว หากมีการออกหมายจับคงมีความยุติธรรมอยู่ โดยส่วนตัวไม่ได้นึกว่าเป็นใคร แต่ตำรวจก็ไม่ได้สอบครอบครัวตนมาระยะหนึ่งแล้ว ตนก็สบายใจ เพราะคนมาให้กำลังใจทำให้ตนลืมเรื่องที่เลวร้ายไปบ้าง หากยังไม่มีความกระจ่างมันคงยังไม่ได้ดีขึ้น เรื่องประกันตัวก็มีคิดปรึกษากันไว้บ้าง ซึ่งก็มีคนยื่นมือมาช่วย ตนไม่ได้กังวลอะไร ล่าสุดจากเพจของคุณอ้อยศิลป์ผองเผือกได้โพสต์ข้อความผ่านเพจ Facebook ไว้ว่า ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วทำไมถึงมีข่าวลือว่ายายจะยอมรับว่าเป็นคนพลั้งมือ เมื่อวานเรายังเห็นคลิปนี้ที่ยายบอก ให้น้องชมพู่ไปดีอย่ามาเกลือกกลั้วกับคนชั่วเอาจริง คือที่สงสัยคุณสาวิตรี ความสงสัยคือสงสัยแค่ว่าน่าจะรู้แต่พูดไม่ได้ เชื่อว่านางก็รักลูกไม่ได้อยากให้ลูกตาย และก็ไม่น่าจะเป็นยาย เพียงแค่ถ้าตายายรู้ ตายายก็คือน้ำท่วมปาก เขาคนแก่แล้ว แต่นั่นล่ะ ด้วยคำพูดแปลกๆของทุกคนในครอบครัว จะปกป้องใครคิดไม่ตก ก็อยากจะออกจากความสงสัยครอบครัวนะ ส่วนตัวก็ซุ่มติดตามกลุ่มคนรักแม่นะ เข้าใจและมีมุมมองหลากหลายไปจากที่เรามอง แต่ก็อดสงสัยไม่ได้จริงๆ ถึงคุณสาวิตรี สงสัยคุณนะ แต่แค่สงสัยว่ารู้อะไรแต่ไม่พูด พูดไม่ได้ อาจจะมีใครที่ยื่นทางเดียว โดยไม่มีทางเลือกให้คุณ ชีวิตที่เหลืออยู่ก็ต้องปกป้อง อาจจะเป็นแบบนั้น ลึกๆก็เป็นกำลังใจให้สำหรับความเป็นแม่ที่ต้องสูญเสียลูก ต้องอดทนทางที่ไม่น่าจะเต็มใจ เท่าที่ดูคือถ้าคุณรู้เรื่องเนี่ย คุณบอกว่าไม่ตั้งใจ ไม่ได้อยากให้เกิด คำพวกนี้มันอาจทำให้เรา move on จากความสงสัยไม่ได้จริงๆ โดยชาวเน็ตต่างได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันว่า ถ้ากำลังจะหาแพะให้ดูน่าสงสารสุด ครอบครัวตัวป่วน คดีนี้ตำรวจต้องจับให้ได้ ถ้าจับไม่ได้ก็เสียหน้าอย่างแรง ถ้าจับได้ก็ฮีโร่ทันที ทำไมตำรวจไม่เอาไปสอบด้วยเครื่องจับเท็จทั้งครอบครัว ทั้งปกป้องทั้งทำลาย แต่ที่รู้ๆและแน่ๆตายายคู่นี้ เป็นคนแก่ที่ไม่น่าจะนับถือสำหรับเรา ถ้ารู้ตัวว่าพลาดจริงก็ไม่ควรจะโยนบาปให้ลุงตั้งแต่แรก และถ้าวันนั้นปล่อยให้เป็นหน้าที่ตามจับคนร้ายได้ หรือไม่ได้ของตำรวจเอง งูที่ขว้างออกไปก็คงจะพ้นคอไปแล้ว ตอนนี้ตำรวจท้องที่และจากส่วนกลางก็คงจะยอมปล่อยให้คนร้ายกับผู้สมรู้ร่วมคิดลอยนวลไปไม่ได้แล้วล่ะ ไม่งั้นก็เสียศักดิ์ศรีแย่ ปล่อยไม่ได้หรอก กรรมใดใครก่อ กรรมนั้นตามสนอง อวตารหายไป จะยังสบายดีอยู่ไหม ระหว่างคำสาบานของตากับลุงเขย ตาสาบานว่าถ้าใครมีส่วนทำให้น้องตาย ให้ครอบครัวมีแต่ความเจริญ ส่วนของลุงสาบานว่าใครฆ่าน้องตายให้ครอบครัวชิบหาย ก็ใช่สิ ตอนแรกพยายามยัดเยียดให้ลุงพลเป็นแพะ ไปไปมามาลุงพลแกก็ไม่ยอม สุดท้ายสถานการณ์เปลี่ยน กลายเป็นลูกยายรับไม่ได้ ยอมเป็นแพะแทนลูก สงสัยตั้งแต่แรกแล้วแหละ ประชุมครอบครัวไม่มีป้าแตนกับลุงพล ไม่เรียกไป พอประชุมกันแล้ว ต่อมาก็โยนขี้ตู้มมาที่ลุงพล คดีนี้มีแต่คนในล้วนๆ ไม่มีคนนอกเลย แต่ทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนกันไปหมด แต่เราทำไมสงสัยคนชื่อฝนนะคะ คนนี้เงียบดีจริงๆ อยากจะรู้ว่าไปกับน้าแตจริงไหมแล้วไปกันจริงไหม คนใส่โม่งตัวเล็กตัวใหญ่หรือจะเป็นฝอและตอ มาถึงนาทีนี้ผมก็ว่าพ่อแม่ไม่ได้ก่อเหตุแต่รู้เห็นแน่นอนแค่ไม่มีหลักฐานโยงถึง บางทีก็สงสัยกล้าทำทุกอย่างแต่ไม่กล้าพูดความจริง พูดเถอะสงสารคนที่ไม่เกี่ยว คนที่มีแผลน่าสงสัยสุดอาจจะพลั้งมือทำน้อง แล้วโดนพ่อต่อย แล้วตายายขอร้องไม่ให้เอาเรื่อง เลยช่วยกันปกปิด โยนให้ลุงพล แค่สงสัย ลองคิดดูว่าใคร หากถ้าขาดคนนั้นไปแล้วจะทำให้3ครอบครัวนั้นเดือดร้อน โดยเฉพาะตายาย จึงเป็นเหตุให้ทุกคนร่วมมือกันปกปิดหลังประชุมครอบครัว ไม่เคยคิดว่าจะเป็นใครอื่น อากัปกิริยาจากในสื่อต่างๆ คลิปต่างๆ ยังไงก็อนม.พลั้งมือ คนอื่นแค่ร่วมอำพรางและช่วยกันปกปิด เพราะทุกครั้งที่ออกสื่อ แววตาบ่งบอก คือถ้าตายายรู้ว่าใครทำแต่ยังปฏิบัติตัวอย่างนี้กับลูกสาวและเขยคนโตมันก็น่าแปลกนะคะ